บ้านสวนหมูกี้ สวัสดีค่ะ ทำงานสวนขยายพันธุ์ต้นไม้กันค่ะ
Okay.
วันนี้อากาศแปลกๆ เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดนะ กินข้าวกินปลาเสร็จก็ทำงานต่อนะคะ หลังจากสะสางภาระหน้าที่ <laughs> งานบ้าน หาข้าวให้หมา นี่เป็น ช้างป่า <laughs> ดูสิ พูดก็ผิดละ ช้างเผือกใบบัวนะคะ
Okay.
บอนกัดสีเนาะ แต่สีเขาชัดๆนะคุณผู้ชม ดูกระดูกเส้นกลางเลยนะ แล้วก็เส้นรอบๆเนี่ย ใบเขียวเข้ม อันนี้กำลังจะเปรียบเทียบว่า อันนี้เป็นบอนที่เลี้ยงวางไว้ที่เคาน์เตอร์หน้าห้องน้ำนะคะ แสงส่องถึงแต่ว่าไม่ค่อยโดนแดดนะ สีเขาก็จะเข้มประมาณเนี้ย เปรียบเทียบกับอันนี้นะคะ ก็ช้างเผือกใบบัวเหมือนกัน คุณผู้ชมดูเฉดสีนะคะ สีเขาจะออกเขียวอ่อนนะ อันนี้วางไว้ใต้ต้นไม้ แต่ว่าต้นไม้เนี่ยลืมไปว่าจ้างคนเข้ามาตัดแต่งนะคะ ก็จะแสงเข้าถึงค่อนข้างเยอะในช่วงสายจนถึงช่วงบ่ายเลยนะคะ สีก็จะเป็นแบบนี้ ก็เลยจะย้ายเข้ามาไว้ใต้หลังคา 70% นะคะ จะพรางแสงให้เขาเนาะ จะได้แบบสีชัดๆแบบนี้
Okay.
เดี๋ยวนี้เราก็จะมาบำรุงบอนแล้วก็ไม้ใบต่างๆนานาของเรานะคะ ด้วยสูตรง่ายนะ วันนี้ก็จะมีสูตรมาแชร์นะคะ หาความรู้เพิ่มเติมมา อันนี้ก็เป็นเปลือกไข่บดนะคะ ประมาณ 30 ฟองนะ ถ้าเรามีเปลือกไข่เยอะ ทำกับข้าวแล้วก็เก็บไว้รวบรวมไว้แล้วก็ไปตากแห้งนะคะ ตากแดดจัดๆสักวันสองวัน ให้เขาแห้งดีแล้วก็มาบด เนาะ ใช้เครื่องปั่นเครื่องบดนั่นแหละ ครกกับสากนะคะ ตำเอาก็ได้นะ พอได้เปลือกไข่บดแล้วก็เก็บใส่กล่องไว้ใช้อย่างเงี้ยค่ะ ก็สะดวกดีเราจะใช้เนาะ สะอาดสะอ้านด้วยไม่มีฝุ่นไม่มีอะไร แล้วก็ผสมกับ โมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือผงชูรสนะคะ เปลือกไข่ 10 ฟองเนี่ย ผสมกับผงชูรสสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้
นี่ประมาณ 30 ฟองเราใช้ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมลงไปโลดนี่จะเป็นปุ๋ย อันนี้สูตรพิเศษนะคะ ดูแลพวก ไม้ดอกไม้ใบต้นไม้ต่างๆนานานะคะ เปลือกไข่นี่ก็จะอุดมไปด้วยโปรตีน แคลเซียม ฟอสฟอรัสนะคะ ช่วยบำรุงพืชพันธุ์ต้นไม้ โตเร็วแข็งแรง เร่งดอกเร่งผลเนาะ ผงชูรสนี่ก็จะช่วยให้แตกรากดี แล้วก็รากหากินเก่งนะ ก็จะเป็นการ เร่งการเจริญเติบโต นั่นเองนะคะผสมเข้ากันอย่างนี้นะ ทีนี้การใช้ก็คือ
ใส่บอนหรือว่าไม้ใบของเรานะคะ ถ้าต้นขนาดนี้ก็สักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปรอบๆนะคะ รอบๆ อย่าให้ชิดโคนมาก เพราะว่าให้รากเขาได้ออกมาดูด ซึมเอาสารอาหารเนี่ย หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ หรือถ้าเป็นพวกบอนเนี่ย เราอยากจะเพิ่มการกัดสีใช่ไหมคะ ให้สีเด่นสีชัดเนี่ย จะเป็นน้ำผสมน้ำมะกรูดหรือน้ำมะนาว บางคนก็บอกว่าน้ำอัดลมก็ได้นะ <laughs> จะมีกรดนะ
น้ำที่มีกรดอ่อนนี่จะทำให้ บอนเนี่ยกัดสีได้สวยนะคะ สีชัด ถ้าไม่มีก็เป็นมะกรูดก็ได้นะ หรือว่าบางคนก็ใช้น้ำมะขามเปียกก็ได้นะ
ลงไป 1ช้อนชานะคะแล้วก็จะฉีดเพื่อทางใบนะคะใบเขามีปากใบนะคุณผู้ชมทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะอย่างที่บอกด้านหลังนี่จะปากใบจะเยอะกว่าด้านหน้า
Okay.
คือทางใบนี่ก็คือต้องทำ ก่อน ตะวันจะทอแสงนะคะ หรือว่าช่วงแดดร่มลมตกนะ เพราะว่าปากใบเขาจะเปิดนะคะและช่วงแสงออกเนี่ยปากใบจะปิดเพื่อลดการคายน้ำก็แนะนำเป็นสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ
Okay.
ปุ๋ยสูตร เปลือกไข่ผงชูรสเนี่ยใส่ได้เลยนะคะ เป็นสูตรอินทรีย์นะ ดีต่อพืชนะคะแต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็สัก2สัปดาห์ครั้งนะคะ ได้หมดเลยนะ จะเป็นบอนโคโลคาเซีย อะโลคาเซีย หรือพวกซิงโกเนียม พวกไม้ใบต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะคะ สูตรเดียวกันนี่แหละสำหรับใครที่ทำ
Okay.
เลี้ยงไม้แบบอินทรีย์นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีเคมีเป็นตัวช่วยเนาะ ถ้าต้นเล็กเงี้ยเราก็ใช้สัก1ช้อนชานะคะต้องใส่เยอะ
Okay.
หลังจากนั้นก็ รด รอบๆโคนเนี่ย น้ำสักครึ่งแก้วนะคะ
ก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะจนทั้งหมดที่เรามีอยู่เนาะ นี่ก็จะเป็นการดูแล พวกไม้ใบพวกบอนต่างๆนะคะให้แบบ สุขภาพดีโตเร็วแล้วก็สีสวยนะคะ
Okay.
กรดซิตริกอ่อนๆจากมะนาวหรือว่าพวกมะกรูดอะไรเงี้ยก็จะช่วยให้บอนกัดสีได้สวยได้ชัดขึ้นคนเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะก็จะลองดูแล้วก็ในดินนี่ก็ผสมเปลือกมะขามไปด้วยเนี่ยออกไหมเปลือกมะขามแห้งๆผุๆแล้วก็ผสมในดินไปด้วย ก็หลังจากที่ปรุงดินเองก็ถือว่าเขาเจริญค่อนข้างโอเคนะจากเบบีน้อยๆอ่ะ แต่ว่าเลี้ยงเขาไว้โดนแดดค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราก็จะ ย้ายมานี่นะมุม ใต้นี่ หลังคาโรงเรือนของเรานี่ 70% นะคะ
Okay.
วางนี่ไม่ใช่หน้าฝนก็จริงเป็นหน้าแล้งเนี่ยแดดค่อนข้างแรงนะคะอันนี้ก็เป็นนารายณ์เริงภพจำได้ไหมคุณผู้ชม นารายณ์เริงภพที่เรา ผ่าจอมนะอันนี้เป็นส่วนจอมที่มีรากติดแล้วก็ปลูกนะคะนี่ก็ ปลายเดือน10นะที่เราผ่านั้นน่าจะเป็น28เดือน10ออกมาแล้วนะคะคลี่ใบคลี่หลอดออกมาแล้วนะ หลงเนี่ย <laughs> ของมันต้องมีบอนป้ายนะคะบอนป้ายก็คือตอนเด็กๆเนี่ยตอนเป็นเบบีอ่ะเขาจะเป็นสีเขียวนะสียังไม่ออกนะยังป้ายไม่ชัด พอเริ่มโตขึ้นเนี่ย แต่รู้สึกนารายณ์เริงภพนี่จะป้ายเร็วกว่าฮกหลงเนาะ
Okay.
นี่ฮกหลงมี ใบเดียวนี่ป้ายน้อยๆแบบนี้ การบำรุงบำเรออะไรก็จะใช้สูตรเดียวกันนี่แหละค่ะ แล้วเข้ามาอัปเดตดูพัฒนาการของเขาแล้วกัน
Okay.